บุ้งกี๋ เมื่อคืนใครกลัวฝนคะ ฝนตกเหรอคะ ใครกลัวคะ ใครกลัวคะ ไปหาตังๆดีกว่าไป มาเร็ว มาหาตังๆเร็ว หาตังๆเร็ว หาตังๆเร็ว ไปหาตังๆเร็ว ตังตัง เอ้ย อะไรวะ ตังตัง ไอ้โห ให้ เอา ดูตังตังตัวเปียกปะเนี่ยฮะ ไปเล่น อะไรมา ไหนตัวเปียกหรือเปล่า วุจู เฮ้ยเฮ้ย อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์ แตก แตกไม่ห่างเก้าอี้เลยเหรอ กลัวเขาแย่งเหรอ แตก โอ้ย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 ไม่ห่างเก้าอี้เลยนะฮะ กลัวเขาแย่งเหรอ เอ้า เอ้า โอ้ย อะไรนี่ เดี๋ยวดูขอดูคอก่อน ตัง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 ขอดูคอหน่อย โอ้โห หนาม หนามเลยนะคะ เฮ้ยเฮ้ย ไอตองติดสาวยังไม่มา แล้วนั่งกินตรงไหนดีเราอ่ะ นั่งกินตรงไหนดี ฮะ นั่งกินตรงไหนดีวะ ไปนั่งกินตรงนู้นปะ มานี่มาลูกมา มาลูกมา ไอ้โย้ยพาของเพื่อนเลยอะตังตัง มาตังตังไม่ต้องกลัวลูก มึงกี่โชว์น้องดิ นั่งลงเป็นไหม หาแล้วไอ้แตกแตกมาแล้ว อ่ะแล้วตัวนี้มันใกล้จังเลย ใกล้จัง บุ้งกี๋ลองก่อนนะ อ่ะบุ้งกี๋ ขอยัง ขอยังคะ อย่านะ อย่านะ ขอยัง ว้าย ขออีกข้างหนึ่งว้ายเก่งจังเลย อย่าไป ใครขอเป็นอีก สาวตัวนี้ใครขอเป็น ใครขอเป็น ใครคะ ชุบชุบชุบ นี่ ทางตั้งขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ทางตั้งขอมือหน่อยค่ะ ตังตั้งขอมือหน่อย แต๊กขอมือหน่อย ขอมือหน่อย นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลงค่ะ ตังๆ เอ้ย ไม่ใช่ แต่แต๊ะ แต๊ก ขอมือหน่อย อ้าว ตายแล้ว เอ้า ตัวนี้ให้ <laughs> ลูกใครเนี่ย แต๊กมาดิ แต๊กมาดิ ลูกมา แต๊กขอมือหน่อย ขอมือ อึ๊บ ขอมือ โอ้ย เก่ง เก่ง ขออีกข้างหนึ่งได้ไหม อีกข้างหนึ่งได้ไหมคะ แต๊กขออีกข้างหนึ่งได้ไหม โอ้ย ตายแล้ว เก่งจังเลย อ้าว รางวัล ตังๆ ขอมือหน่อยได้ไหม ขอไม่เป็น ว้าว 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 ถ้าเก็บทองไว้กินข้าวกันไหมเนี่ย เก็บไว้กินข้าวไหม โอ้ย ก็ขออยู่นั่นน่ะ วันนี้หนูดีจะมาไหมนะ ว่าหนูดีมาเล่นด้วยนะ แล้วแต๊กทำไงอ่ะ เฮ้ย แล้วแต๊กทำไงอ่ะ ฮะ กลับมา โอ้ย พระเอกกลับมา กลับมาแล้ว อาเต่าตองไปไหนมา เห็นไหม ได้ยินเสียง ไปหลายวันเลยนะคุณ เอาไหม เอาไหม โอ้ หิว หิว ให้บุ้งกี๋กินเศษ <laughs> ตองนั่งลง ขอยัง ขอหรือยัง ขอก่อนเนี่ย ขอก่อน อุ้ย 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 ไอ้นี่ก็ขอเป็นนะ ขอยัง ขอดีๆ ไม่นั่งเลยเหรอ นั่งลง อ้าว <laughs> กี โอ้ย เอา เอา ให้ตองก่อนดิ โอ้ย เอามาตองขอ เราจะให้ละ ขอ ขอดีๆ ดิ ขามันเป็นอะไรอ่ะ เอ้า ดูมัน มันเขี้ยว เอาให้ตังบ้าง ตอง เดี๋ยวจะโดนนะ อย่าแย่งเขานะ เขาก็เพิ่งตื่นมาได้กินนะ เอ้า หล่น ตัวไหนดื้อนะ เอาตัวแรกวนเลยนะ บุ้งกี๋ ตอง ตอง มันไม่ได้ใจเย็นเลย เดี๋ยวให้ตังนะ ตองอย่ายุ่งให้ตังก่อน แต๊ก มารยาทดี มารยาทดี อายุกันหน่อยจุ๊บ อะตองจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ ดังๆ จุ๊บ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  แต๊ก อะไรวะ เย้ย จุ๊บจูจุ๊บจู ตองเบาๆนะ เบาๆนะ เนี่ย เบาๆ บอกเบาๆไง ลองนี้ เบาเป็นไหม รอบนี้ก็พอแล้วนะ รอบนี้ก็พอแล้วนะ โอเค ไม่ต้องนั่งรอแล้ว ใครกินแล้วไปเลย ยำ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  แต่ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ <laughs> เหงียนอะไรต่างๆ คุณทำขึ้นไปทำไมคะ คุณตองขึ้นไปทำไมลูก ตองขึ้นไปทำไมคะ หือ ปลาทาโร่มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ ไปเล่นปะ โอ้โห ตองตัวไหนก็ตัวนั้นเลยนะ โอ้ย จี ตังตังน่ารักกระเป๋า ตังตังน่ารักกระเป๋า แต๊ก มันร้องทำไมอ่ะ ลุกขึ้นมาทำไมคะ ไม่ได้เอาอะไรให้ตองกินหรอกค่ะ ไป ไป ไปเล่นบุ้งกี๋ปะ ไปเล่นบุ้งกี๋ปะ บุ้งกี๋ไปเล่นปะ บุ้งกี๋ ไปเล่นปะ บุ้งกี๋ไปแล้ว ปะ ปะ เราไปเล่นนอกบ้านกันปะ ปะ ปะ ไปไหม ไปไหม มันเจออะไรทำไมมันจ้องอย่างนั้น จ้องอะไรลูก จ้องอะไรคะ ตองบอกว่าโอ้ยตองเพิ่งจะกลับบ้านชวนออกมาทำไมเนี่ย ไปเร็วไปไปเล่นไป เย่เย่ตั้งตั้ง ปะปะ เฮ้ยปะปะเหรอเนี่ย ตื่นมายังไม่ได้เล่นกันเลยนะปะปะ แมะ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 ตีมันเนี่ย ไป อุ้ยเดอะแก๊ง1 2 3 4 5ครบ เมื่อกี้ทำไมกินหญ้า ได้ยินเสียงหมาเห่าละสิ เมื่อเช้าผมบอกออกไปเล่นกันแล้วใช่ไหม ออกไปเล่นกันทุกตัวแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะมันก็เลยไม่อยากเล่นแล้วเนี่ย อ่ะเมื่อกี้เยี่ยวแตก ไปเมื่อกี้เข้าบ้านแล้ว ตังตังนั่งไม่ลุกเลยตังตัง ดูอะไรลูกหื ดูอะไรคะ หื หื เมียว มาไม่ตังตังวางวางวางพ่อปอแต่แต่ แตกมันจะเลียปากอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยตังตัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่ โอ้ย เอาเอา ตังตังได้กลิ่นปลาเส้นอยู่ที่มือเหรอลูก ไปไป เอาเดี๋ยว ไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะ ไปโดนอะไรมา กัดกันหรือกัดกันใช่ไหม หึ กัดกันใช่ไหมเนี่ยตองแน่นอนเลยเนี่ยตรงจมูกเนี่ย มันเขี้ยวหมา เฮ้ยเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วไปเร็วเร็วเร็วเข้าบ้าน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  เร็ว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  เร็วเร็วเร็วบุ้งกี๋ไม่เห่านะ ตอง มาเลยเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย บุ้งกี๋เข้าบ้านเลยบุ้งกี๋เนี่ยเวลาบอกว่าให้เข้าอ่ะเราเข้าไหมล่ะ ไปเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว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  นี่ตัวไหนเก่งตังตังตองเข้าบ้าน เร็วเร็วเข้าไหม เร็ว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  เฮ้ยครบ เอาใครจูจูเอาใครจูจู ห้ามจู เด็กแก๊งฝูงหมาเฮ้ย ไม่นอนนะเนี่ยตาดำๆเนี่ยบุ้งกี๋โอ้ยตัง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 ตาดำๆเนี่ยไม่ได้นอนนะเนี่ย ปองไม่ทำน้องนะ ดูแตงมันก็กลัวเนี่ย โอ้โห ตัวไหนฉี่ตรงนี้เนี่ยฮะ โอ้ย เหยียบฉี่หมาไปอีก อีกเส้นหนึ่งแล้วเข้าบ้านเลยนะคนละเส้นนะ คนละเส้นแล้วเข้าบ้านเลยนะ มา ใครคนแรก ตอง ตองไปแล้วนะ บุ้งกี๋ ใครได้แล้วพอตังๆ แป๊ก พอเลยนะบายบายก่อน เน่ตังตัง เอาทั้งเส้นเลยไม่ได้กินเลยไอ้แต๊กอ่ะ โอ้ยแต๊กเอาโอ้โอ้ไม่ พอก่อนตังตังตัวเองได้กินเยอะแล้วนะ ไม่เอาอย่าไปแย่งเขาตังตัง บาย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 พอแล้ว บาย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 ตังตังดื้อ มาแล้วจ้ะ กุญแจรถมาแล้วจ้ะโอเค เฮ้ยเขาเปิดยังไงอะ ไหนบุ้งกี๋ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ดูมันแล้วมันก็เข้าไปข้างหลัง เอาแล้วตอนนี้ทุกคนมารุมรถคันนี้ เพราะว่ารถคันนี้มีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้ ทุกคนมารุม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  มารุมมาตุ้มมาตุ้มมารุม บุ้งกี๋ บุ้งกี๋เป็นคนมารุมมาตุ้มเหรอ ใครดื้อ ใครดื้อ สตาร์ทก่อน มันจะสตาร์ทติดหรือเปล่า เอ้ย เอ้ย
ซื้อไปแจ็คก่อน
อะไรนะ
ซื้อไปแจ็คก่อน แจ็คไง
เนี่ยมุ้งกี่ขู่น้องอ่ะ
ขวา
แย่งอะไรกันรถมีอะไรไม่มีอะไรหรอก
ไปเถอะอย่าไปอยู่กับเป๋า
ตังตัง
เกะกะ
แล้วมารออะไรกันอยู่ตรงนี้อะลูก มันมีอะไรอ๋อนี่บุ้งกี๋กัดใช่ไหมเนี่ย ฮะ
ตรงหัวบอก ตีอยู่ไม่ได้ตี
เดี๋ยวจะโดนนะ แน่ดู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  ดูดิใครมานั่งรอเราอยู่นอกรั้วบ้านเนี่ย ออกไปเล่นด้วยดีไหมนะออกไปเล่นด้วยดีไหมนะ ออกไปเล่นด้วยดีไหมนะ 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 หนูดี <laughs> อ้าว แต่จะไปเล่นกับน้องได้ไงฮะ จะได้ออกไปหาน้องได้ไงเนี่ย ให้น้องเล่นด้วยนะ เฮ้ย มาดิมานี่ มาดิมามาดิมานี่มา มาเล่นตรงนี้มา อู้วิ่งเหมือนจรวดเลยอ้าวโจ เหมือนจรวดเลยอ้าว โอ้โหหนูดีโอ้โห โอ้ยหนูดีเนี่ย ไม่เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยสงบสติอารมณ์หน่อยเถอะ ตองเอ้าทำไมทำกับน้องอย่างนั้นน่ะ ทำไมขู่น้องอะ น้องแค่อยากเล่นด้วยเนี่ย บุ้งกี๋ บุ้งกี๋ ฮะบุ้งกี๋หมาอยู่ไหน ฮะ โอ้ยไอ้หนูดี ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพอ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 แล้ว โอเคโอเค โอเคโอเค พอแล้วพอแล้ว อุ้ยมันกัด พอแล้วนะลูก โอเคโอเคพอแล้วพอแล้ว เราค่อยเล่นกันใหม่ เล่นกันผ่านรั้วนะ ไม่อาบน้ำเลยไงหัวนี่หัวยังเป็นสีดำอยู่เลย ฮะอ๋อเจ็บเจ็บ ดูขนมันดิดูหนังมันดิ หนูดีแม่ไม่อยู่ก็เลยออกมาแอบมาออกมาเล่นนะเนี่ย หนูดี แม่ไม่อยู่ โอ้ยพอแล้วพอแล้ว น้ำแน่นดี ไปกลับบ้านเรา ไปเรากลับบ้าน แต๊กกลับบ้าน มันไม่ยอมกลับบ้านเราต้องมาส่งมัน ไป เข้าบ้านไปเลยไปไป ไปบ้าน ไปบ้านตัวเองมามามา เข้าบ้านไปบ้าน ไปบ้านไปเร็ว เร็วไป หนูดีเข้าบ้าน